ตอนที่11 แผนลวงฟันดาบและหัวใจที่แตกสลายกลับมาพร้อมความจริงหลายสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากเจ้าชายอาเรนเหยียบเท้าเข้าสู่วังหลวงเขาได้เข้าพบพระราชินีในห้องลับใต้ตำหนัก โดยมีเพียงเซรีนาที่อยู่ร่วมวง ข้าไม่ต้องการบัลลังก์อาเรนเอ่ยเรียบ แต่ข้าเกลียดไอแซคที่ทำให้ทุกคนต้องเจ็บเพราะความทะเยอทะยานของเขา อาเมเรียสบตาอาเรน แล้วพยักหน้าอย่างแน่วแน่ ข้าต้องการแผนที่จะจบเรื่องนี้ทั้งหมด แม้ต้องใช้ข้าเป็นเหยื่อ ก็ยอม แผนการวางไว้เป็นขั้นตอน อาเรนทำทีสนิทกับไอแซคแซงเสนอความร่วมมือยึดบัลลังก์อาเมเรียเปิดโอกาสให้ข่าวหลุดว่าเธอระแวงฝาแฝดและเซรีนาก็แซงห่างเหินจากพระราชินีในที่สาธารณะ ขณะที่ทั้งสามยังลอบพบกันในห้องลับทุกค่ำคืนหัวเราะด้วยกัน ร้องไห้ด้วยกัน และรู้ว่าไม่ใช่ทุกแผนจะแลกด้วยแค่ชัยชนะ บางครั้งต้องแลกด้วยหัวใจ คืนชี้ชะตาภายในห้องบัลลังก์ เจ้าชายไอแซคปรากฏตัวพร้อมกลุ่มทหารลับ อาเมเรียเจ้ายังไม่ตายอีกหรือ งั้นข้าจะเป็นคนจบเรื่องนี้เอง เซรีน่าก้าวมาขวางทันทีดาบของไอแซคพุ่งตรงเข้าหาเธออย่างแม่นยำแต่ในวินาทีนั้น ไม่ เสียงอาเมเรียก้องกังวาน เธอวิ่งพุ่งเข้าไปรับดาบแทนดาบแทงทะลุร่างราชินีเลือดไหลรินลงบนพื้นหินเย็นเฉียบเซรีน่าตะโกนลั่น อาเมเรีย พระองค์ทรุดลงในอ้อมแขนของเซรีน่านิ้วมืออ่อนแรงไล้ที่แก้มของหญิงคนรัก ข้าสัญญาว่าจะอยู่ แต่บางทีการจากไปคือสิ่งสุดท้ายที่ข้าทำเพื่อเจ้าได้ รอยยิ้มสุดท้ายยังคงอบอุ่นแม้ดวงตาจะเริ่มเลือนรางการล้างแค้น และบทสรุปของสงครามใจไอแซคหัวเราะเยี่ยมก่อนจะหันไปทางเจ้าชายอาเรนที่ยังยืนเงียบ เจ้าจะทำอะไรได้ บัลลังก์นี้คือของข้าแล้วทันใดนั้นอาเรนชักดาบแทงสวนเข้าที่หน้าอกของไอแซคเสียงโลหะทะลุร่างดังก้องทั้งห้อง เจ้าฆ่าพี่ข้า เจ้าทำลายทุกอย่างที่บริสุทธิ์ในโลกนี้ บัลลังก์อาจไม่ใช่ของข้า แต่โลกนี้ไม่ควรมีเจ้าหลงเหลืออยู่ ไอแซคล้มลงไร้ลมหายใจขณะที่เซรีน่ายังคงกอดร่างของอาเมเรียแน่นร่างของเธอเองก็เต็มไปด้วยเลือดจากบาดแผลสาหัส แต่เธอไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เจ้าสัญญาว่าจะไม่ทิ้งข้า อาเมเรีย เช้าวันต่อมาราชสำนักเงียบงันทั่วอาณาจักรร่วมไว้อาลัยให้ราชินีที่เสียสละที่สุดเจ้าชายอาเรนขึ้นครองบัลลังก์ ในพระนาม พระราชาอาเรนที่หนึ่งผู้ครองบัลลังก์ด้วยหัวใจและคราบน้ำตาเซรีนาเงาที่ไม่เคยจางเธอไม่ได้หายไปแต่หายตัวจากวังอย่างเงียบๆหลังพิธีศพในห้องลับแห่งหนึ่งหญิงผู้หนึ่งนั่งเงียบในชุดองครักษ์สีดำเธอเขียนจดหมายส่งถึงราชาอาเรนทุกเดือนและไม่มีเดือนใดที่ไม่มีชื่อของอาเมเรียอยู่ในนั้นถึงพระองค์แม้วันนี้ข้าจะไม่มีใครให้ปกป้องอีกต่อไป แต่หัวใจข้ายังคงเป็นของพระองค์เสมอแม้เหลือเพียงเงา